สวัสดีครับผมนะครับมื้อนี้บ่าวต้าที่มีขาตั้งมานำเสนอพี่น้องเด้อนะครับ ราคา580รวมส่งนะครับ ตัวนี้เป็นของมือสองแต่สภาพดีสภาพใหม่ครับตัวนี้แข็งแรงครับ เป็นขาเดียวนะครับ แต่ว่าแข็งแรงครับหนาเลยแหละนะครับ เบิ่งสภาพโดยรวมนำกันครับ เดี๋ยวบ่าวต้าสิพาปรับระดับนะครับ วางได้รับน้ำหนักได้ฮอดตัวใหญ่พวก PSR8 นะครับ แข็งแรงครับตัวนี้แข็งแรงเลย ขาตั้งนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวดันล็อกนะครับ กันให้ คีย์บอร์ดมันเคลื่อนเนาะ ประมาณนี้ ผู้ใดหาอยู่นะครับฝากโทรมาเด้อนะครับใกล้สงกรานต์แล้ว ผู้ใดบ่ทันได้มีขาตั้งนะครับ สภาพโดยรวมนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามา ลองปรับระดับเบิงตัวนี้ปรับระดับความต่ำสูงได้นะครับ มันมี ปรับง่ายครับ นี่เห็นว่าพี่น้อง เห็นสลักมันบ่นี่ มันจะมีลูกศรซี้ขึ้นอยู่นี่ ลูกศร ขึ้นข้างเทิงนี่แสดงว่าให้เฮากดนี่ขึ้นนะครับ บ่าวต้าใส่ มือเดียวนะครับมือหนึ่งถือกล่องมันอาจจะเห็นบ่ชัดแน่นะครับบ่าวต้าขออนุญาตเอาตีนเหยียบขาตั้งไว้นะครับ มันจะบ่ได้เคลื่อนนะครับเอามือนี่ดันนี่นะครับ ดันขึ้นปุ๊บ มันดังแก๊กขึ้นนะครับ เห็นบ่ แล้วก็ปล่อยอีก มันมีล็อกของมันอยู่นะครับ ประมาณนี้เห็นป่ะ พกพาไปใส่มาใส่ง่ายสะดวกสบายนะครับ ง่ายๆเลยครับตัวนี้ ดันขึ้นอีก ประมาณนี้เพราะว่ามือหนึ่งถือกล่องนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้องเบิ่ง อาจจะบ่เห็นเต็มตานะครับ เห็น เต็มรูปนะครับ ประมาณนี้นะครับบ่าวต้าสิเอาลงเนี่ยบัดทีนี้บ่าวต้าสิเอาลงนะครับ กดนี่ นี่ก็กางออก นี่พี่น้องจะมักระดับไหนก็ปรับได้เลยนะครับ เป็นขาเดียวแต่ว่าแข็งแรงครับ เป็นเหล็กหนาครับ แต่ว่ามันเบาครับเหล็กหนาแต่เบา แข็งแรงเลยแหละนะครับบ่มีการโยกนะครับเนี่ย นี่ครับโยกโยกอยู่แต่ว่ามันบ่โยกแห้งนะครับ แต่ว่าแข็งแรงถ้าวางคีย์บอร์ดเลยให้แน่นครับ ตัวนี้ก็มีกัน เหมือนกับการเคลื่อนนะครับเคลื่อนให้มันแน่นขึ้นนะครับ เอาคีย์บอร์ดเฮาวางแล้วเฮาก็เอานี่ดันไว้นะครับ ดันประคองไว้ ดีครับ ไปใส่มาไหนสะดวกสบายน้ำหนักเบานะครับ แต่ว่าเบิ่งแล้วแข็งแรงดีนะครับ หรือว่าพี่น้องที่ มักแบบอื่นนะครับ แบบ เอาไว้เล่นอยู่บ้านนะครับ แบบล็อกตายตัวเลยก็มีเด้อนะครับ พวกของ Yamaha Casio ก็มีคือกัน ตัวนี้เป็นมือสองเด้อพี่น้องเด้อมือสองนะครับ มือสองแต่ว่าสภาพยังดีๆเลย เห็นบ่ ก็บ่ฮู้สิพาพี่น้องเบิ่งหยังเนาะเบิ่งไปเบิ่งมาเวียนหัวเวียนตา อ่ะประมาณนี้อ่ะมา ลองมาปรับระดับอีกรอบนึงนะครับ จะได้จบคลิป เอามือเฮา ดันมึงนี่ขึ้นปั๊บนี่มันจะมีล็อกขึ้นอยู่ นี่เอาสูงส่ำไหนนะครับ ประมาณนี้อ่ะเก็บใบเบิ้ง ดึงขึ้นนี่ปื๊ดอ่ะ มือบ่หอดครับอ่ะเพราะว่ามือหนึ่งมันจับโทรศัพท์ ประมาณนี้อันนี้คือพับดันเข้ามาสุดได้อีกนะครับเพราะว่าบาตาดึงบ่ได้นะครับ บ่ถนัด เห็นบ่พี่น้อง ประมาณนี้เด้อนะครับหากสนใจก็โทรมา0841289773นะครับบ่าวต้าพ่อลูกสามครับสวัสดีครับ